เอ เอฟ พี อิทธิพลของซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางิ ทำหลังคาบ้านเรือนประชาชนฉีกขาดพังเสียหายเรือล่ม และเกิดดินถล่มในเวียดนามทำให้มีผู้เสียชีวิต เก้า คนหลังจากพายุลูกนี้ได้ซัดถล่มภาคใต้ของจีนและฟิลิปปินส์มาก่อนหน้าแล้ว สื่อของทางการเวียดนามรายงานว่าเกิดเหตุดินถล่มในจังหวัดฮว่าบิ่งทางตอนเหนือของเวียดนามทำให้สมาชิก สี่ คนของครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตสำนักข่าว วี เอ็น Express รายงานอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่าดินถล่มเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงจากอิทธิพลของพายุยางิ ทำให้เนินเขาพังถล่มลงมาทับบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีหลบหนีออกมาได้แต่ภรรยาลูกสาว และหลานสองคนของเขาถูกดินถล่มทับทั้งนี้ร่างของผู้เคราะห์ร้ายถูกนำออกมาได้ในเวลาต่อมาไต้ฝุ่นยางิที่ทำลายโครงสร้างพื้นฐานและทำต้นไม้หักโค่นไปเป็นจำนวนมากได้พัดขึ้นฝั่งตอนเหนือของเวียดนามเมื่อวันเสาร์ เจ็ด ด้วยกำลังลมแรงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าหน้าที่ด้านการจัดการภัยพิบัติระบุว่ามีผู้เสียชีวิต สี่ คนในวันเสาร์ เจ็ด เนื่องจากหลังคาบ้านปลิวว่อนไปในอากาศ และมีชายคนหนึ่งในจังหวัดหายเซืองเสียชีวิตในวันศุกร์ หก เนื่องจากกระแสลมแรงซัดต้นไม้โค่นล้มทับหลายพื้นที่ของเมืองท่าไฮฟองมีน้ำท่วมสูงราวครึ่งเมตรขณะที่ชาวประมงออกสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังพายุอ่อนกำลัง ชาวบ้านบนเกาะตวนเจอระบุว่ามีเรืออย่างน้อย ยี่สิบสาม ลำได้รับความเสียหายอย่างหนักหรือจมลง และจากการสังเกตการของผู้สื่อข่าวพบว่าหลังคาของอาคารหลายหลังถูกซัดปลิวหายรถจักรยานยนต์ถูกทับด้วยซากอาคารและเศษกระจก ฟาร์มวันแทงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีลูกเรือของเรือท่องเที่ยวลำหนึ่งกล่าวว่าลูกเรืออยู่บนเรือกันทั้งหมดตั้งแต่วันศุกร์เพื่อป้องกันไม่ให้เรือจม ลมพัดมาจากด้านหลังกระแสลมแรงมากจนไม่มีเรือลำไหนต้านทานได้สุดท้ายเรือลำแรกก็จมลงจากนั้นก็จมลงทีละลำลูกเรือ กล่าวผมเป็นลูกเรือมานานกว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอไต้ฝุ่นรุนแรงเช่นนี้มาก่อนฝ่ามวันแทง กล่าวก่อนไต้ฝุ่นยางิจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามพายุลูกนี้ได้พัดถล่มภาคใต้ของจีน และฟิลิปปินส์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสี่ คน และได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบคน